พามากินส้มตำร้านไก่ยกครกที่พัทยากัน ร้านไก่ยกครกนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเทพประสิทธิ์ ใครอยากจะลองมาชิมนะครับ ก็มากันได้นะครับ ติดกับถนนเทพประสิทธิ์เลยนะครับ ทางเข้าก็ง่ายครับ จอดรถหลังร้านหรือว่าด้านข้างก็ได้นะครับ ไก่ยกครกก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นยกระดับขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็อยู่เป็นฝั่งที่ เขาตำส้มตำนะครับ ร้านค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ วันนี้มาวันหยุดคนก็เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องรอคิวกันนิดนึงครับ เข้าไปก็ต้องไปจองคิวกันก่อนนะครับ กับสาวสุดสวยคนนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นนะครับ จุดจองคิว จากการจองคิวแล้วเราก็มาเจอกับน้องพิซซี่ครับเจ้าของร้าน แล้วก็มาถ่ายรูปนิดหน่อยนะครับ น้องเขาก็น่ารักดีครับ เป็นกันเองมากๆเลย เมนูที่เราได้มาดูก็ ราคาตั้งแต่ 70 บาทถึง 300 กว่าบาทนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ จานใหญ่มากนะครับ เราก็จะสั่งส้มตำมากินนะครับ วันนี้จะลองดูว่าส้มตำเขาจะแซ่บขนาดไหนนะครับ ก็เปิดดูเมนูก็ตามที่เห็นนี้นะครับ หลายราคานะครับ สั่งส้มตำมา 3 แบบกันเลยทีเดียวนะครับ ส้มตำหอยแครงกุ้งสดอะไรพวกนี้นะครับ ที่แซ่บๆหน่อยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ที่คู่กับส้มตำก็คือไก่ย่างครับ ไก่ย่างเราสั่งมาแค่ครึ่งตัวนะครับ เพราะว่าครึ่งตัวก็เยอะแล้วนะครับ รสชาติของไก่นี่ก็จะ รสชาติออกจะเข้มข้นเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบกินไก่ย่างก็ลองสั่งมากินดูครับ ตำส้มตำนี่รสชาตินี่คล้ายกันเลยนะครับ มีกุ้งสดแล้วก็หอยแครงสดมากๆนะครับ กุ้งที่นี่เขาตัวใหญ่ครับ หอยแครงเขาก็ เป็นหอยแครงที่สด ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ เป็นบางร้านเนี่ยหอยแครงจะตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่า จะไม่อร่อยนะครับ แต่ของที่นี่เขาทำสะอาดดีครับ ดูครับหอยแครงสดๆ ใครที่มาเที่ยวพัทยานะครับ แล้วก็ต้องการกินอาหารอีสานแซ่บๆ ร้านนี้แนะนำเลยครับ